ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวชุดแม่ลูก แล้วก็งัวลูกผสมบามันรุ่นๆมาแบ่งพี่น้องเกษตรกรคนทุนหน่อยไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ที่ทางคอกส่งให้ฟรีแล้วเฮาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ ถ้าท่านเอาหลายโคมขึ้นไปเรื่องระยะทางกับพูดคุยกันได้แต่ว่าถ้าเอาหน่อยโคม ก็ต้องมีค่าน้ำมันส่วนต่างเพิ่มขึ้นตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับบ่มองขายเก่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวพามาเมือง ชุดที่หนึ่งก่อนนี่นะครับพี่น้องครับเป็นชุดแม่ลูกผู้เด้อครับพี่น้องครับลูกตัวที่สองนี่ครับตัวกินอาหารอยู่นี่ครับ ลูกชายอายุ4 เดือนกว่า แม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับเพราะว่ามีพอคุ้มคออยู่ครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็เอาไปรุ่นเอาแม่ก็สูงมาหลายเนี่ยเป็นว่าไทยพื้นบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องครับ แม่โบดด้วยครับพี่น้องครับโบดครบเครื่องนี่ครับตัวลูกเพิ่นก็น้ำนมดีเลยครับผู้ใดหาแม่ลูกผู้เลี้ยงในราคาแค่ 14,000 บาทนะครับเฮากับบริการส่งฟรี200 กิโลครับพี่น้องครับฮอดบ้านฮอดซองเราก็ยังนับเงินใจกันครับพี่น้องครับงัวลงรถโดยปลอดภัยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ มันจะจัด เชียงจับใบได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ ตัวลูกหนาๆครับ บัดนี้มึง ชุด ที่สองนะครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวตัวเมียเพิ่น ไปลูกไป นี่ครับตัวเมียครับ เมียร้อย25 บวกด้วยครับ ลูกสดๆแม่สดๆแม่โบดนี่ครับ แม่โบดลูกโบดนี่ครับแม่แดงคู่กันนี่ครับพี่น้องครับ งัวไทยกลางลูกผสมบามันอันนี้เป็นแม่ไม้เนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาว อายุ3 เดือนกว่า ลูกสาวกับโบดเช่นกันครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี่ เอาไป 17,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ ครับผู้ใดหาแม่ลูกเมียเลี้ยง 17,000 บาทเนาะครับพี่น้องครับ บัดนี้มึง แม่ลูกเมียโคมนี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดหา งัว เล่บีบเลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวเล่ลูกผสมบีบ ประมาณนี้ครับ เป็นงัวลูกแรกแม่กะ บ่สูงหลายนะครับแม่130บวกลบ2ครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่4 เดือนแม่ท้องว่างโคมนี่ครับบอกเลยว่าแม่ท้องว่างเพราะว่า เจ้าของเก่าบ่ได้ผสมนะครับพี่น้องครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เอาไปผสมเอาจากใดพอพันธุ์ใดก็หาพอดีๆเซลครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไป19,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก่าไว้เลยครับพี่น้องครับ วันนี้มึงชุด3โตครับพี่น้องครับประกอบด้วย งัวสาวลูกผสมบามัน อายุ7 เดือนนี่ครับตัวหันหนาไหมนี่ครับ สูงกว่านี้เม็ด หาเนี่ยนี่ครับพี่น้องครับกับตัวผู้ ลูกผสมบามันอายุ7 เดือน ครับตัวผู้ครับ แล้วก็งัวสาวลูกผสมบามัน อายุ4-5 เดือน ตัวแดงนี่ครับ ตัวแดงตัวแรกนี่ครับ สำหรับ ชุดนี้ เอาไป18,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับนี่ครับ หัวตัวบ่พ่อเงินด้วยครับพี่น้องครับ บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง อยากยกชุดใส่กันไปเลี้ยง กระโทรติดต่อผมมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะ ลดให้ครับพี่น้อง ถ้าอยากยกชุดใดใส่ชุดใดก็ บอกมาได้ครับ นี่ครับ งวดอยู่นี่ก็ มี4 ชุดเหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดแม่ลูกผู้แม่ลูกเมีย 2 คมแล้วก็งวดชุดรุ่นๆนี่ครับพี่น้องครับอยากยกชุดใดก็ โทรมาครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้องเฮากะเช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ วันนี้ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็จังค่อยซื้อได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าเห็นใจทั้งเฮานำนะครับพี่น้องครับถ้าโทษแล้วบ่เอา เดินทางไปไกลงัวก็เมียค่าน้ำมันก็เสียครับพี่น้องครับ ขาดทุนแท้แน่นอนกำไรก็เฮียงบ่ค่อยมีครับพี่น้องครับขายแบบแบ่งปันครับพี่น้องครับ อาศัยขายหลายโตหลายโค้มออกก็จงพอมีกำไรเนี่ยครับพี่น้องครับถ้าขายไปเดียวๆนี่คือว่ากำไรบ่แทบบ่มีครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝากนี้เลยครับพี่น้องครับฝากเป็นแนวทาง งัวไทยพื้นบ้านงัวไทยลูกผสมบามัน งัวลูกผสมเลบีบ มักสายพันธุ์ใดก็ลองพิจารณาเมืองครับพี่น้องครับ เพื่อแนวทางมันตรงกันครับพ่อแม่พี่น้องก็ โทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube โดนๆผมยังอยากเข้าไปตอบทีนึงครับพี่น้องครับ นี่ครับโทรมาบ่เข้าใจประการใดบ่เข้าใจคมใดก็สอบถามผมได้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ